พี่บุญช่วยสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
มีคนบุกรุกที่ดินเหรอคะพี่บุญช่วย เอา
ครับครับผมสวัสดีครับ
บุญช่วยฟังโทรทัศน์ต้องต้องปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียงโทรทัศน์ปิดเสียงโทรทัศน์ครับแล้วฟังโทรศัพท์ครับ
จ้าเดี๋ยวรอก่อนเนาะให้ปิดเสียงทีวีก่อนเด้อพี่บุญช่วยเด้อ
อ่า มีเรื่องอื่นไหมที่ไม่ใช่ที่ดินนะพอแล้วเรื่องที่ดินนะเนาะ
ค่ะพี่หนอม ค่ะมีกำลังดูคำถามคุณผู้
เออเออ
อืม
ชม
เพื่อจะได้คุยให้คนที่ดูที่เขาไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ถามก็ได้ดูเรื่องอื่นด้วย
ค่ะ
คุณบุญช่วย
เอาพูดมา
บุญช่วย
ครับผม
คุณลุงอายุเท่าไหร่
แปดสิบสี่ปีครับ
โอ
มีปัญหาเรื่อ้งอะไร
เรื่อง เขาวัดเอานาไหมครับ
เขาวัดเอานา
ครับ
เอาไปกี่ไร่
โอ้ยมันเอาตรงไปเลยทางมันเป็นโค้งคันธนูนะคันแดนมันนะ
เขาวัดเอานาไป
บ้านเนี่ยเขาเลยตรงไปเลยตั้งแต่หัวสุดท้ายเลย
เขาวัดเมื่อ เขาวัดเมื่อไหร่
หืม
วัดเมื่อไหร่อะครับ
วัดเมื่อวันที่สิบสิงหาเรื่องก็ถึงศาลนั่นแหละ มันมันจะจบแบบไหนเนี่ยตามหลักมันชนะหรือมันจะแพ้เขาครับ
อ๋อแสดงว่า แสดงว่าไปฟ้องแล้วใครเป็นคนฟ้องเขาฟ้องหรือเราฟ้อง
ฟ้องกันแล้ว
ผมนี่แหละฟ้องครับ
ไปฟ้องเพราะว่าเขามารังวัด รังวัดแล้วก็ล้ำเข้ามาในที่ดินของคุณลุงแล้วลุงก็เลยได้หนังสือจากที่ดินก็เลยไปฟ้องต่อศาลถูกไหม
เขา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 ที่มันเกินเขามาวัดคืนหน่อยเลยครับวัดคืนแล้วเรา เราเราเอาไปเอาที่ดินมันก็บ่ลงร้อยมันเอาตรงอย่างเดียวเลยนะ
เข้าใจครับคุณลุงเข้าใจครับเข้าใจฮะเข้าใจฮะ
อืมเข้าใจค่ะเข้าใจ อืม
คือที่เนี่ยมันไม่มันไม่ได้เป็นเหลี่ยมบางทีคางหมูมั่งสามเหลี่ยมชายธงมั่งใช่ทีนี้พอเขาวัดปั๊บเขาจะเอาตรงเลยพอตรงปั๊บมันก็กินเข้ามาในที่ของลุงใช่ไหม
อ่า ค่ะ
ฮะ
ลุงผมถามลุงงี้นะ
ครับ
ว่าไอ้ที่เขามารังวัดเนี่ยแล้วเขากินมาในที่ของลุงเนี่ยเขาครอบครองมามาแล้วหรือเปล่าครับครอบครองมาก่อนรังวัดไหม
ของใครของมันอยู่ครับอันนั่นก็เป็นน้องอันนี้เป็นพี่
เออ
อ๋อพี่
ไอ้พ่อ
พี่น้อง
น้องกัน
พ่อแบ่งให้พ่อแม่แบ่งให้ทุกคนละเหมือนกันหมด
อืม
แต่ว่ามันโค้งนิดหน่อยเขาเลยวัดเอาจากหัวสุดท้ายหรอกมันไม่รู้ว่ากี่ไร่แหละมันเกือบหมดนะ
ค่ะ
อื มพี่น้องกัน
อื
อืมก็เลยต้องฟ้อง
ม
ครับ
กันนะลุงเนาะ
นี่แหละ
ต้องฟ้องลุงอยู่อำเภออะไรครับลุง
อำเภอพล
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 ค่ะ
คุณลุงก่อนที่ฟ้องเนี่ยไม่ได้เจรจากันก่อนเหรอครับไม่มีใครช่วยคุยก่อนเหรอครับลุง
เจเจเจรจาแล้วเขาเขาจะเอาตามตรงเหมือนเดิม
อ
อืมเขาจะเอาแนวเนี้ยสิเอาแบบเนี้ย
ืม
ผม
คุณลุง
แม่นบ่
ผมก็คัดค้านแล้วไปคัดค้านแล้วมาวัดคืนแล้วเขาก็ไม่ยอมอีกอะ
มีทนาย คุณลุงมีทนายความไหม
มี
อ๋อมีทนายความแล้วก็เรื่องอยู่ในศาลแล้วด้วย
อื ม อันนี้ก็ต้องให้ศาลตัดสินนะคุณลุงนะคุณลุงถามว่าจะชนะไหมเนี่ยก็ให้ศาลตัดสินทีนี้ก็ต้องดูแนวการต่อสู้ของอีกฝ่ายหนึ่งว่าสู้ตามที่ผมพูดไหมเมื่อกี้
อืม อืมที่พี่หนอมอธิบายไป
ที่สู้แบบสู้แบบครอบครองล้ำมันแต่สู้แบบครอบครองปรปักษ์อะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเขายังไม่ได้ครอบครองและพอเขามารังวัดพอรังวัดเสร็จปั๊บเนี่ยจากเส้นโค้งก็จะเอาเป็นเส้นตรงเส้นตรงก็มันของเราก็ต้องหายเข้าไปในของเขาบางส่วนใช่ไหมคุณลุง
มันมันก็ไม่หายหรอกครับเขาก็แบ่งตามนั่นแหละมันมันมันเป็นตรงเฉยๆมันโค้งๆนิดหน่อย
อื
โค้งยาวอยู่
อืม
ม
แต่หัวนาถึงนั่นแหละเป็นพ่อเท่าปั้นไว้แบบนั้นเนี่ย
อื
อืม
มคนสมัยก่อนเนี่ยพี่หนอมปั้นนาปั้นที่ปั้นคัน
ใช่ใช่ไอ้เครื่องมือปัจจุบัน
ก็ก็นับ
แท้
กับใน
คนละไร่สองสองสองไห้สองหยังไปนั่นนะ
อดีตเนี่ยแหละอืม
จ้าจ้าลุง
นี่แหละผมว่าเดี๋ยวมีโอกาสถามผู้เชี่ยวชาญของกรมที่ดินทีไอ้เครื่องมือเก่ากับเครื่องมือใหม่เนี่ยแล้วทำให้คนก็ทะเลาะกันเนี่ย
เออเออเอาเอาเอาบอกกับ ยายเอา
แมน
เออ
อ้าวสิเปลี่ยน
ถ้าต้องหลักหลักการเจรจาทำ
ฮัลโหล
จ้าคุณยายว่าจังไดนอ
ยังไง
โอ้คือบ่ได้ยินแต่น้องบัด
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วแม่ใหญ่
ได้ยินบ่ชัด
ได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่จ้า
แม่ใหญ่
เนี่ยฮัลโหล
เนี่ย
ได้ยินหรือเปล่าครับ
เออได้ยินบ่ดังบ่ชัดปานใดว่า
ก็จังสี่เด้อแม่ใหญ่เด้อจังสี่เด้อบอกบอกเฒ่าบุญช่วยเด้อบอกพ่อเฒ่าเด้อ พ่อใหญ่เด้อว่า
จังไหน
ตอนนี้เนี่ยรอให้ศาลเพิ่นตัดสินผู้ใดก็ว่าบ่ได้เรื่องอยู่ในศาลแล้วก็ต้องให้ศาลเพิ่นตัดสิน
โอ้
ต้องรอศาลเด้อแม่ใหญ่เด้อ
ว่าสิปรึกว่าสิปรึกษาจังซั่นมันเป็นจังไหนว่าสิว่าสนุก
อืม
เออต้องว่าตามศาลเด้อศาลผู้พิพากษาเพิ่นรู้ข้อเท็จจริงเด้อ
เด้อจ้าเด้อ
แต่คอยได้บ่ฮู้จักแล้วบ่ได้เห็นปัญหาเด้อถึงเห็นปัญหาก็บอกบ่ได้
อืม
ได้แต่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าไม่พอใจกันก็ไปฟ้องต่อศาลฟ้องแล้วศาลก็จะทำการไต่สวนศาลก็ต้องให้มารังวัดซ้ำไม่ใช่ไหมล่ะ
เออ
จ้า
เออ ศาลก็ต้องให้มารังวัดอีกทีเนี่ยรังวัดอีกทีก็เจ้าพนักงานที่ดินก็ต้องไปเป็นพยานทีนี้ก็ดูตามข้อเท็จจริงใครจะได้หรือใครจะเสีย
อืม อืม ค่ะ เนาะ อืม
เพิ่นไกลเกลี่ยก่อนบ่
ไกลเกลียก่อนไกลเกลียแล้ว
เออเขาก็ไกลเกลี่ยถ้าตกลงกันได้ก็กลับไปตามแนวไงแต่ตกลง
ค่ะ ก็ใช่ตามที่โค้ง
ไกลเกลีย
กันไม่ได้ก็ไต่สวนนะทีเนี้ยเอานะพ่อแม่ใหญ่
อะใช่ไหม อืม
เกลียสองครั้งแล้ว
นะก็ต้องรอให้ศาลตัดสินเด้อแม่ใหญ่เด้อ
จ้า
บอกผู้ช่วยบอกบอกพ่อใหญ่บุญช่วยเด้อ
เด้อไม่ยายเด้อ
บ่ต้องยานเด้อบ่ต้องยานเด้อศาลเพิ่นให้ความยุติธรรมเด้อ
จ้า จ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
อื มสวัสดีครับ